ในตอนนี้มีชื่อว่าการแก้ไขปัญหาภาพถ่ายใต้น้ำเราจะมีการแก้ไขอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน ซึ่งพบได้บ่อยในภาพถ่ายใต้น้ำนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของสมดุลแสงขาวที่มักจะผิดเพี้ยนไป เพราะว่ากระแสน้ำนั้นนะครับ จะทำให้กล้องพยายามวัดสมดุลแสงขาวใหม่ ซึ่งมันอาจจะถูกต้องกับน้ำแต่จะไม่ถูกต้องกับวัตถุข้างล่าง พูดง่ายๆก็คือยังไงมันก็ต้องเพี้ยนอยู่ดี ถ้าไม่มีการเซตค่าสมดุลแสงขาวแบบตั้งกำหนดค่าเองนะครับ วิธีการแก้ไขนั้นค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ใช้ความรู้ในหลักสูตรพื้นฐานได้เลยคือ 1 เนี่ยเราแก้ไขสมดุลแสงขาวได้โดยการเลือก auto ดูก่อนนะครับ วิธีการกด auto ที่ตัว Basic Panel นะครับทำได้ง่ายๆก็คือคลิกดูเลย ปรากฏว่าผิดนะครับ ไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้ก็ใช้ As Shot ไปนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เป็นวิธีการแก้ไขที่ผมใช้บ่อยก็คือใช้ White Balance Selector ซึ่งเราสามารถจิ้มในจุดที่ตรงนั้นไม่ควรจะมีสีอะไรผสมอยู่นะครับ แต่ก่อนผมอาจจะบอกว่าให้คุณจิ้มในจุดที่เป็นสีขาวใช่ไหมฮะ แต่คุณสามารถจิ้มในจุดที่เป็นสีเทาหรือว่าสีดำก็ได้ เพียงแต่ว่ามันยากไงนะครับ สีขาวนั้นคุณสามารถแก้ไขได้ง่าย ในฉากนี้ตัวทรายจริงๆนะครับ ก็อาจจะอนุมานได้ว่าเป็นสีขาว แต่ความจริงนั้นทรายไม่ได้เป็นสีขาวนะครับ มันอมเหลืองนิดๆ การจิ้มไปจึงได้แค่ความใกล้เคียงเห็นไหมฮะ สังเกตว่ามันยังคงอมชมพูนะครับ อมชมพูแล้วก็มีความแดงในภาพเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ดังนั้นเราจะต้องแก้ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการใช้ White Balance ตัว Scale นะครับ ในส่วนของ Temperature Scale กับ Tint Scale ด้วยกัน ก็ใช้หลักของความรู้เรื่องทฤษฎีสีได้เลยนะครับ ถ้ามันอมแดงม่วงแดงมากเกินไป เราต้องปรับสเกลให้ค่อนมาทางเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นภาพที่มันออกจะน้ำเงินมากไป คุณก็ต้องปรับมาทางเหลือง คุณจะได้ทรายที่ถูกต้อง สังเกตว่าพอเราได้พื้นที่ด้านล่างที่ค่อนข้างใกล้เคียงความจริงเนี่ย น้ำจะไม่ค่อยตรงตามความเป็นจริง สังเกตไหมครับคำตอบก็คือเราเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็นั้น เท่านั้นให้มันถูกต้องขออภัยเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า white balance ของน้ำกับ white balance ของทรายที่อยู่ใต้ที่เราเห็นเนี่ย มันมีเขาเรียกว่ามันเป็น multiple white balance นะครับ เราเลือกให้ถูกต้องได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ปัญหาที่2นะครับ คือความพร่ามัวของภาพ อันเนื่องมาจากน้ำเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับ ในการส่งผ่านไปยังวัตถุที่เรากำลังมองเห็น ซึ่งมันลดทอนคุณภาพนะฮะ วิธีการที่จะแก้ไขให้ภาพกลับมาขาดโดยที่เรากำจัดความพร่ามัวออกไปเนี่ย ให้เอาความรู้เรื่องของ histogram นะครับ สังเกตว่าจุด limit ของดำสุดมันไม่เต็มเห็นไหมฮะ มันมีพื้นที่ว่างอยู่กับ limit ของสีขาวหรือความสว่างสุดของรายละเอียดเนี่ย มันก็ไม่เต็มเช่นเดียวกัน ให้คุณมาที่ tone curve ครับ สังเกตว่าตัว histogram ถูกย่อลงมาในกราฟนี้ด้วย เห็นไหมฮะ วิธีการคือให้คุณลากจุดขวาบนสุดกับซ้ายล่างสุดไปที่ limit สุดของข้อมูลครับ ก็จะแก้ไขได้เลย แค่นี้เองนี่คือวิธีการง่ายๆ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถใช้สเกลเพิ่มเติมในการทำให้ภาพคมชัด ไม่ว่าจะเป็น texture scale clarity scale ความชัดเจนนะครับ หรือ dehaze ก็ได้ dehaze ก็แก้ไขความพร่ามัวนะครับ ความฟุ้งของภาพได้ แต่ต้องระวังเรื่องของสีที่อาจจะจัดจ้านขึ้นมา และ contrast ในส่วนของเงาที่แรงขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายคงไม่พ้นการปรับคมแล้วล่ะ เพราะน้ำเนี่ยทำให้เลนส์ที่คุณเคยถ่ายแล้วมันคมขาดความคมชัดไป คุณก็ใช้ sharpening ได้ตามปกติเลย และนี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหานะครับ ภาพถ่ายใต้น้ำที่เราพบเจอกันนะครับ เป็นวิธีการแก้ไขที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อย 2 วิธีเลยนะครับ ก็จะกำจัดปัญหาดังกล่าวนี้ออกไปได้นะครับ